ตอนนี้เพื่อนๆเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่มีธุรกิจอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยกับธุรกิจมากๆเลย วันนี้ครูนี่มีวิธีการมาให้นะว่าทำยังไงนะคะ ให้เราเนี่ยมีธุรกิจที่มันทำให้เราร่ำรวยเพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันเรามีไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้นด้วย เราไม่ต้องทำงานเหนื่อยมาก อันที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือให้คุณเลือกทำธุรกิจแบบที่มันลอยตัวเรานะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือติดปีกให้กับเรา ไม่เอาธุรกิจชนิดที่ว่าพอเรามีมาแล้วเนี่ยเราต้องกลายเป็นทาสมัน นี่เรียกว่าการออกแบบธุรกิจตัวเองตั้งแต่ต้น ไม่ใช่ว่าเห็นธุรกิจอะไรที่อยู่ในกระแสแล้วเราก็กระโดดลงไปทำสิ่งนั้นเลย โดยที่ไม่ได้คิดก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราไปทำสิ่งนี้เนี่ยมันใช่ตัวตนเราไหมและไลฟ์สไตล์ของการทำธุรกิจเหล่านี้ มันตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่า ส่วนข้อที่2นะคะใครที่ตอนนี้มีธุรกิจอยู่แล้ว แล้วคุณเองต้องทำทุกอย่างในธุรกิจของคุณเองทั้งหมดเลย นั่นเรียกว่าคุณกำลังเป็นลูกจ้างให้กับธุรกิจของคุณเองนะคะ ซึ่งแบบนั้นเนี่ยคุณติดปีกให้กับตัวเองไม่ได้แน่นอน ไปไหนไม่ได้แน่นอน อันดับแรกคุณต้องยอมรับก่อนนะคะว่าไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกที่ทำสิ่งนี้ได้ดีที่สุด มันมีคนอื่นค่ะ ที่เขาทำหน้าที่ตรงนี้อาจจะทำได้ดีกว่าคุณด้วยซ้ำไป ให้คุณไปจ้างเขามาทำในเรื่องที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคุณเท่านั้นที่เป็นคนทำเช่นอะไรต่างๆที่มันจะต้องออกแรงอ้าวแล้วหน้าที่คุณล่ะทำอะไรวันวันหนึ่งหน้าที่คุณที่สำคัญที่สุดคือการทำการตลาดแล้วก็การขาย อันอื่นนอกเหนือจากนี้คุณสามารถหาคนอื่นมาทำแทนคุณได้ แต่แค่ครูให้คีย์ไว้นะคะ เวลาไปหาคนมาทำแทนคุณเนี่ยแนะนำว่าให้เลือกคนที่รักและชอบในงานเหล่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะทำออกมาได้ดี และเขาจะคิดแก้ปัญหาเองได้ โดยไม่ต้องมาคอยถามคุณในทุกคำถามและก็ทุกปัญหา ทีนี้คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ลอยตัวมาก อยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ และไลฟ์สไตล์ดีด้วยนะคะ ใครที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจแบบไม่เหนื่อยนะคะ แล้วมีไลฟ์สไตล์ดีๆ อยากรู้เรื่องอะไรติดปัญหาเรื่องไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้ แล้วเดี๋ยวครูนี่จะทำคลิปมาให้เพิ่มเติมอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ